โอ้โห ต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้ดาร์บี้แมตช์ลอนดอนเหนือเดือดมากๆนะครับ โอ้โห ประตูอย่างอารอนแรมเดลครับผม เซ็งจัดเลยครับ โดนแฟนบอลไก่เดือยทองสเปอร์คนนึงมาเตะหลังนะครับ หลังจบเกม โอ้โห เดี๋ยวมีคลิปเดี๋ยวให้ดูนะ ประเด็นเนี่ยมันก็คือว่าอารอนแรมเดลครับประตูของอาร์เซนอลคนนี้ แสดงความเสียใจอย่างหนักเลยที่โดนแฟนบอลคนหนึ่งของไก่เดือยทองสเปอร์ครับปีนข้ามที่กั้นหลังประตูเนี่ยมาเตะใส่หลังเขาพร้อมเตือนสติว่าสุดท้ายแล้วเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น มาจากเรื่องของเกมฟุตบอลแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับ เมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าเกมดาร์บี้แมตช์แห่งลอนดอนเหนือเนี่ยเดือดมากๆ แต่จบลงด้วยชัยชนะของปืนใหญ่อาร์เซนอลไปนะครับ2-0นายประตูอย่างแรมเดลส์ครับลงเฝ้าเสาตามปกติแล้วก็เก็บคลีนชีทได้ หลังจบเกมเข้าไปปะทะคารมกับตัวตึงลอนดอนอย่างริชาร์ลิสันครับคาดว่าเป็นเพราะตัวตึงลอนดอนเนี่ยไม่พอใจกับการฉลองชัยเกินเหตุของแรมเดลนะครับ แล้วริชาร์ลิสันตอนนั้นผลักหัวแรมส์เดลไปทีหนึ่งหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่สนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมก็เข้ามาแยกทั้งคู่ออกไปนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับเหตุการณ์ความวุ่นวายมันไม่จบนะครับแรมเดลเนี่ยกำลังเดินไปหยิบขวดน้ำที่ข้างๆประตูแล้วก็ป้ายโฆษณาแหละแล้วก็มีแฟนบอล ไก่เดือยทองสเปอร์ครับคนหนึ่งห้าวมากๆครับโอ้โหปีนข้ามที่กั้นมาเตะใส่หลังของแรมเดลนะครับลองไปดูคลิปกันหน่อยผมมีคลิปอยู่นะ เนี่ยฮะผลักกับริชาร์ลิสันอยู่นะฮะนี่คือเดือดแล้วนะครับหลังจบเกมเนี่ยครับแรมเดลกำลังก้มเอาขวดน้ำอันเนี้ยฮะโอ้โหไปเตะใส่หลังแรมเดลซะอย่างนั้นนะครับจะเดือดเอานะแบบนี้โอ้โหวิ่งขึ้นบนอัฒจันทร์แล้วสำหรับแฟนบอลคนนั้นนะครับโอ้โหตามนี้เลยทุกคนพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับโอ้โหแรมเดลแล้วก็กรานิชาก้าครับแสดงความหงุดหงิดอย่างหนักเลยครับจนแข้งทั้งสองทีมต้องเข้ามาห้ามนะครับ หลังจากนั้นมาตินโอเดกาดครับกัปตันทีมก็พาเพื่อนๆเนี่ยเดินข้ามฝั่งไปฉลองกับแฟนบอลของตัวเองแต่ก็มีกรานิชาก้าครับยังคาใจถกเถียงกับผู้เล่นแล้วก็สตาฟของสเปอร์จนทำให้มิเกลอาร์เตต้าครับต้องมาลากตัวออกไปนะครับมันเดือดเกินนะ แล้วการให้สัมภาษณ์หลังเกมกับ Sky Sports ของแรมส์เดลครับเขาก็บอกถึงเหตุการณ์นี้เขาบอกว่าแฟนบอลของสเปอร์เล่นงานผมหลายครั้งตลอดช่วงครึ่งหลังและผมเลยเอาคืนบ้างซึ่งหลายคนที่โดนผมเอาคืนก็ตอบรับอย่างมีน้ำใจนักกีฬาแล้วก็มีแฟนบอลคนนึงพยายามจะมาเตะหลังผมเบาๆอ่ะผมโคตรเซ็งเลย มันเป็นเหตุการณ์ที่น่าเสียใจสุดท้ายแล้วมันก็แค่เกมฟุตบอลนัดนึงจากนั้นผู้เล่นทั้งสองทีมพยายามแยกตัวผมออกไป ขอบคุณที่ไม่มีอะไรรุนแรงไปมากกว่านี้นะมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าพอใจหวังว่าเราจะสามารถกลับเข้าไปในห้องแต่งตัวแล้วก็มีความสุขกับเรื่องนี้ได้แล้วกันนะอันนี้ก็คือบทสัมภาษณ์ของอารอนแรมเดลนะครับที่มีต่อเกมเมื่อกี้นี้โอ้โหไปโดนเตะหลังซะอย่างนั้นครับเดือดดาลเลยนะครับโอ้โห มันเป็นอย่างนี้แหละทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับเกมนี้แล้วก็การกระทำแบบนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม